สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับที่ผมอีกแล้วนะฮะ TbomCH นะครับที่เกม Free Fire Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับเยอะแยะมากมายนะครับเป็นสายฟรีสายเติมนะครับผมก็เยอะจริงๆนะครับผมเนาะก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับกิจกรรม Lucky Royale นะครับอ่าเป็นชุดใหม่นะครับจิตวิญญาณสีม่วงนะครับอ๋อเป็นชุดผู้หญิงเลยนะครับ ก็มีให้เราเลือกนะครับเป็นชุดผู้หญิงหรือว่าเราจะไม่เอาก็ได้แล้วแต่เราแต่ส่วนมากก็ต้องเป็นเอาชุดอยู่แล้วคุ้มสุดนะครับผมให้เราเลือกแล้วก็เป็นรางวัลพิเศษก็เป็นกระเป๋านะครับสวยๆเลยนะครับอ่ามาทั้งหมดตรงนี้นะครับมาทั้งหมดเจ็ดวันแปดวันนะครับผมเนาะก็ให้เราเลือกเหมือนตู้อ่าอ้าวหายไปแล้วอ่าตัวนี้นะครับผมเนาะก็น่าจะราคาเดียวกันนะครับผมเนี่ยประมาณนี้เลยครับ หนึ่งพันสามสิบ เพชรนะครับผมเนาะก็กลมๆนะครับผมเนาะก็เราเลือกได้เลยนะครับแล้วก็กิจกรรมของ Free Fire Idol นะครับผมน่าจะหมดแล้วนะครับรอบนี้นะครับวันสุดท้ายแล้วเปล่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับผมเนาะก็อย่าลืมไปโหวตกันด้วยนะครับพี่บอมก็ศูนย์หกแต่ถ้าใครไม่อยากโหวตก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าอ่าน่าจะไม่ติดแล้วนะครับผมเราเน้นเข้าร่วมจริงนะฮะแล้วก็โทเค็นนี่ก็อย่าลืมมารับกันด้วยนะครับรับแลกกล่องฟรีนะครับของฟงของฟรีนะเออนะครับก็มาเล่นมารับกันด้วยนะครับโอเคหลักๆก็น่าจะประมาณนี้แหละครับสำหรับกิจกรรมน่าจะไม่มีอะไรเยอะนะครับยากุซ่านะครับใครที่อยากได้ก็จุ่มได้นะครับผมอ่านะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็จะหมดแล้วนะครับอีกวันครึ่งนะครับวันกว่านะครับใครที่ยังไม่ได้จุ่มก็มาจุ่มได้นะครับใครอยากได้อันไหนนะครับผมก็มาจุ่มมาเอารางวัลได้นะครับก็รอได้เลยนะครับผมเนาะโอเคน่าจะประมาณนี้จริงๆครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับผมไม่มีอะไรเยอะละนะครับผมเนาะก็เหลือแค่ตรงนี้นะครับผมเนาะวันนี้ก็วันจันทร์นะครับโอ้โหเข้าสู่วันจันทร์ครับกิจกรรมมาใหม่เลยนะฮะโอเคเลยนะครับอ่าครับก็ดูเอาแล้วกันนะครับสีม่วงนะครับเขาบอกว่าจิตวิญญาณสีม่วงก็จะมีเดี๋ยวจะมีกล้ามใหม่มานะครับกล้ามสีม่วงนั่นแหละนะครับคล้ายๆกล้ามทองนะครับผมเนาะก็รอได้เลยครับนู่นน่ะพี่หวังว่าน่าจะนู่นน่ะอาทิตย์หน้าไม่กันก็ศุกร์วันเสาร์นู่นนะครับผมเนาะก็รอได้เลยครับโอเคเพราะว่าจะปิดเทอมแล้วด้วยเนาะช่วงนี้สอบก็สู้ๆด้วยนะครับคุณดูเนาะก็เป็นกำลังใจให้นะครับคนที่สอบนะครับก็ว่างก็มาดูเมื่อไหร่ก็ว่างมาดูนะครับขอบคุณทุกคนมากๆครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ